มาเพื่อนๆวันนี้ยายจะมาเอาแค่ยอดฟักทองอย่างเดียวเนาะ วันนี้งานเยอะรีบเก็บ มาถ่ายให้ FC ดูนิดนึง เอาแค่ยอดฟักทอง นี่ เห็นฟักทองยายไหมนี่ ตรงนี้3 ลูก นี่ นี่เอายอดมันนี่ลูกมัน นี่ยอดสวยๆนี่ มะเขือเทศ ฟักทอง พอแล้วเพื่อนๆยายเอาแต่ผักต้มเพราะว่าผักพวกแรดิชพวกอะไรมันยังอยู่ในบ้านเยอะเลย เนาะเอาแต่ผักต้ม นี่ อันนี้ก็เอาไปกินอร่อยนะ ตัดเข้าไป เพียบเลยนี่ฟักทองใหญ่นี่ เพียบ เพียบ เพียบนี่โอ้ยอันนี้จะแก่แล้วนี่เพื่อนๆโอ้ยเยอะแยะเยอะแยะเยอะแยะ นี่นะคะทอดปลา มีปลาทูตัวหนึ่งแล้วก็ปลาอะไรก็ไม่รู้ตัวหนึ่งเนี่ย เนาะแล้วก็คั่วหอมคั่วกระเทียมคั่วพริกนี่ เดี๋ยวจะมาตำกันนะคะ เดี๋ยวจะล้างยอดฟักทองต้มก่อน เนาะ นี่นะคะต้มยอดฟักทองเสร็จแล้วก็มาตำกันนะคะตำน้ำพริกนี่ปลาก็แกะเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวมาตำนะคะ นี่จ้าเสร็จแล้วนะคะน้ำพริกปลาทูนะคะ รอข้าวเสร็จก็กินได้แล้วนะคะเพื่อนๆลืมหุงข้าวโอ้ย ดูดีผักร้อนๆร้อนๆโอ้ยเป็นตาแสบแท้เพื่อนๆลืมหุงข้าว มัวแต่ทำโน่นทำนี่ทำนั่นลืมหุงข้าวเลย เดี๋ยวรอข้าวกำลังเดือดปุ๊ดๆนะเดี๋ยวมากินกันเนาะเพื่อนๆ เป็นตาแซ่บไหมล่ะ สวัสดีจ้ามาแล้วจ้ามาแล้วจ้า เมียฝรั่งชนบทมาแล้วจ้าเพื่อนๆมา อู้ใหญ่จัดตั้งนานแล้วมันตั้งไม่ได้ มันเตี้ยเกินมันมองไม่เห็นเพื่อนๆเอาแค่นี้เลยเอา แบ็คกราวด์แล้วกันเนาะกินข้าวเอาอะไรนักนะกินข้าวเห็นกินอยู่ทุกวันเนาะ มันจัดไม่ได้เพื่อนๆมันเตี้ย นี่แหละ ธรรมชาติ นู่นเอาแอปเปิลเอาอะไรไปนู่น แสงอีกไม่ค่อยชัด ถ่ายคลิปอย่างนี้ตรงนี้ต้องถ่ายตอนเย็นเนี่ยนะ เดี๋ยว มาอวด background หรือไม่ได้เช็ดกล้องแล้วขอเช็ดกล้องก่อน เหมือนเดิมนั่นแหละไม่เกี่ยวกันกับกล้องหรอก พริกน้ำพริกไม่เผ็ด พริกอ่อน ข้าวหมดหม้ออีกแล้วเพื่อนๆ ตำน้ำพริกเสร็จ <laughs> ลืมหุงข้าวโอ้ย เป็นตาหายเนาะ ไม่รู้จะกินผักอะไร อร่อยไปหมด <laughs> ไม่รู้จะกินผักอันไหน มะระซื้อมาวันนั้น น่าจะซื้อมาลูกสองลูกก็พอแล้วเลยซื้อมาตั้ง3 ลูก กินไม่ทัน ผักเรามีเยอะแล้วเนาะ วันนี้อากาศเย็นวันหนึ่ง หลังจากวันนี้อากาศจะ อุ่นขึ้น <laughs> มาใช้ background ก่อนที่จะเก็บ ไม่หมดแล้ว เก็บแค่สัก กี่เปอร์เซ็นต์ 300 กิโลบ่ เต็มรถลากยายก็พอ เอาไปแลกน้ำ ห่อข้าวมาน้อยแล้ววันนี้ <laughs> ห่อข้าวมาน้อย ลูกฟักทอง แซ่บคือกันเด้อ เก็บไปแกงเลียงเนาะเพื่อน แกงเลียงแกงอ่อมแกง วิตามินทั้งนั้นเลยเนาะ นึกภาพเอาเด้อเพื่อนๆกว่าจะได้กินข้าว เนี่ย คลิปนี้เนี่ยกว่าจะได้กิน ใช้เวลา เป็นชั่วโมงชั่วโมงนะเพื่อนๆ เก็บผักคั่วหอมคั่วกระเทียมตำน้ำพริก คนย้ายเสบียงมานี่ <laughs> ถ้าไม่ถ่ายคลิปก็กินในบ้าน <laughs> กินต่อตอนเย็นอีก ตอนเย็นกินพริกกับน้ำพริกกับผักก็ อิ่มแล้ว อากาศเริ่มเย็นแล้วเพื่อนๆอยู่ในบ้านไม่รู้ว่าเย็น จริงๆคิดอยู่ว่าจะเอาเสื้อมาตัวหนึ่งเมื่อกี้เดินมา ถึงนี่แล้วลืม ถ้าอยู่ในแดดมันไม่ร้อนไม่นั่นหรอกกำลังพอดีเลยตากแดดเนาะ เดี๋ยวได้เวลาลุยสวนอีกแล้ว ถอนหญ้า ฝนไม่ตกอีกแล้ว แล้งอีกแล้ว ถอนหญ้าออกจากสตรอเบอรี่ ไปเพื่อนๆแค่นี้ละ ยาวแล้ว โรคจิต ใจเพิ่งสังเกตตัวเองแต่ก่อนไม่รู้นะ เพิ่งสังเกต ตัวเอง กินไม่เคยหมดเหลือแค่นี้นะ <laughs> บังคับไปอีกก็ มันแน่นเกินแต่ว่า เหลือแค่นี้แต่ก็หมดนะแต่รออีกสักพักหนึ่งก็กินหมดแต่ว่าถึงแค่นี้แล้วมัน ยังไงไม่รู้มันบอกไม่ถูกเลยเพื่อนๆไปแค่นี้แหละ คิดถึงคิดถึงเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ